เด็กๆ วันนี้เราจะมานับเลขหนึ่งถึงสิบกัน พร้อมกันแล้วใช่ไหม ไปกันเลย หนึ่งเหมือนเสาธง สองเหมือนคอเป็ด สามเหมือนนกบิน สี่เหมือนเรือใบ ห้าพุงปอง หกหัวลง เจ็ดไม้เท้าคุณตา แปดเหมือนแว่นตา เก้าหัวขึ้น สิบมีหนึ่งกับศูนย์ แล้วเลขศูนย์ล่ะ เหมือนอะไรนะ ต่อไปรอบที่สองเรามาช่วยกันร้องนะ เลขหนึ่ง
เสาธง
เลขสอง
คอเป็ด
เลขสาม
นกบิน
เลขสี่
เรือใบ
เลขห้า
ปุงปัง
เลขหก
หัวลง
เลขเจ็ด
ไม้เท้าคุณตา
เลขแปด
แว่นตา
เลขเก้า
หัวขึ้น
เลขสิบ
มีหนึ่งกับศูนย์
แล้วเลขศูนย์ล่ะ
ไก่ต้ม